สวัสดีครับ วันนี้หยดน้ำพระเครื่องนะครับ ก็จะพามาส่องพระดูพระนะครับ และก็มาหาดูรอยตำหนิของแต่ละเหรียญนะครับ เพื่อที่จะจดจำไว้นะครับ เหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ รุ่นก็จะเป็นรุ่นไวโอลีนนะครับ หลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ถือว่าสภาพสวยงามมากนะครับ เหรียญนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็น่าจะสร้างปี 2520 ประมาณนี้นะครับ เป็นสร้างนะครับทำเจดีย์นะครับ น่าจะเป็นทำเจดีย์นะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่นนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญไวโอลีนนะครับ ลงยาสีแดงนะครับ ตัวหลวงปู่ก็จะเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ขอบครับ เป็นลายกระหนกอย่างสวยงามนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยมากนะครับ เหรียญนี้ครับ ส่วนกรอบนะครับ ก็ผมจะทำให้ช่างนะครับ เขาทำเป็นไวโอลีนนะ เพื่อจะได้รู้ว่าเหรียญนี้คือเหรียญรุ่นไวโอลีนนะครับ คล้ายๆไวโอลีนนะครับ นะครับ ออกแบบได้สวยนะครับ ด้านหลังก็จะมีกฎนะครับ มีสัมภาระนะครับ ธุดงค์นะครับ ข้างหลังแล้วก็ข้างบนนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ เป็นรูปเจดีย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสร้างเจดีย์น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เหรียญนี้นะครับ น่าจะเป็นเหรียญแจกครับ สร้างเจดีย์เสร็จนะครับ ที่วัดอุดมคงคาคีรีเขตหลวงพ่อผางนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นพระเกจิภาคอีสานนะครับ สายกรรมฐานนะครับ เป็นศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับ สายหลวงปู่มั่นนะครับ ครับ วันนี้ก็จะพามาส่องนะครับ นี่นะครับ หน้าตาหลวงปู่นะครับ หน้าตาหลวงปู่นะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นสีทองก็มองจะไม่ค่อย นี่ครับ ประมาณนี้ครับ หน้าตาหลวงปู่ก็จะมองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ แต่ดูความคมชัดนะครับ ก็ถือว่าคมนะครับ หน้าตานะครับ เพราะว่ามันเงานะครับ การลงยานะครับ ลงยาเต็มนะครับ ลงยาได้สวยนะครับ ดูกระหนกนะครับ กระหนกก็จะเป็นกระหนกที่มีความละเอียดนะครับ มีความละเอียด ตัวหนังสือนะครับ หลวงพ่อผางนะครับ ตัวหนังสือหลวงพ่อผางนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนังสือที่เล็กมากนะครับ เป็นเล็กที่เล็กนะครับ นะครับ จะมีสองรุ่นนะครับ จะมีสองรุ่นนะครับ ในเหรียญนี้จะมีสองรุ่นนะครับ รุ่นหนึ่งก็จะเป็นด้านหลังก็จะเป็นอีก บอกเลยครับว่าปี พ.ศ. 2220 นะครับ แต่รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ผมว่าหายากนะครับ รุ่นนี้นะครับ เพราะรุ่นนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ครับ เป็นเจดีย์นะครับ นี่ครับ ตัวหนังสือเล็กนะครับ แต่ด้านหลังตัวหนังสือจะคมนะครับ จะเป็นตัวหนังสือนูนขึ้นมานะครับ นี่ครับ นี่ก็จะมีกฎนะครับ นี่เป็นรูปไวโอลีนนะครับ ช่างออกแบบมาให้นะครับ ก็ออกแบบช่วยกันครับ ถือว่าคมนะครับ เหรียญนี้ถือว่าสวยครับ ให้เต็ม 100% นะครับ ไม่มีจุด ไม่มีด่างพร้อยอะไรนะครับ ถือว่าสภาพเหรียญได้สวยงามนะครับ นะครับ นี่ อ๋อ นี่ครับ ให้ดูชัดๆ นะครับ หลวงพ่อผางครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่มีอยู่ก็สามารถที่จะเอาขึ้นคอได้เลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ สวยงามนะครับ คนไหนชอบความสวยงามและศรัทธาหลวงปู่นะครับ แล้วก็ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ หลวงปู่ครับ ทุกเหรียญนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับ อันนี้ผมเอาขึ้นคอประจำนะครับ นี่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ